นะครับ อันตรายมากนะครับที่ประเทศจีนเนี่ยคนร้ายมีแค่อาวุธมีดนะครับบุกเข้าไปสถานีตำรวจนะครับ สังหารตำรวจถึงห้านายนะครับสังหารตำรวจถึงห้านาย โออันตรายครับอาวุธมีดในระยะกระชั้นชิดนี่อันตรายครับอันตรายมากครับ และไอ้กระสุนเก้ามมเนี่ยหนึ่งนัดเนี่ยมันไม่หยุดหรอกครับ หนึ่งนัดเนี่ยมันไม่หยุดหรอกครับ ถ้าเป็นผมก็ ต้องตัดสินใจอย่างนั้นครับ อันตรายครับก็ถึงฝากบอกรัฐบาลไง นะครับ คือ ผมมองว่าตอนนี้นะ ท่านรองนายกภูมิธรรมรักษาการนายกรัฐมนตรีเนี่ยท่านมีความเด็ดขาดนะ มีความเด็ดขาดคือย้ายอธิบดีกรมการปกครองอธิบดี ส่วนท้องถิ่นเลย พริบตาแรกท่านย้ายเลยแสดงว่าท่านตัดสินใจเร็วแล้วก็ เด็ดขาด ส่วนข้าราชการที่โดนย้ายอธิบดีกรมการปกครองหรือว่าอีกอธิบดีชื่ออะไรก็ไม่รู้นะครับ เป็นเรื่องปกติ ยามเราได้ดี ก็ดีไปนะครับการเมืองเปลี่ยนขั้ว ก็ตกอับตกกระป๋องไปก็เรื่องปกติธรรมดาครับ นะฮะท่าน เลือกแทงไฮโลแล้วเนี่ยแทงสูงแทงต่ำนะครับ นะฮะท่านแทงถูกก็จากผู้ว่าขึ้นเป็นอธิบดีนะครับพอเปลี่ยนขั้วการเมืองก็จากอธิบดีไปเป็นผู้ตรวจถ้าเป็นผมเองก็ไม่เสียใจนะครับถือว่าเราเลือกแทงไฮโลแล้วแทงผิดก็ต้องเสียไปนะฮะ แต่ข้าราชการอื่นอย่าไปเสียขวัญและกำลังใจนะครับข้าราชการที่ เป็นข้าราชการอาชีพ แล้วก็ทำตามหน้าที่ ดูแลทุกสุขไม่ได้ไป โหนการเมืองเนี่ยเขาไม่ย้ายหรอกครับผมว่าเขาไม่ย้ายหรอกครับ เขาคงย้ายน่าจะอีก ผมคาดการณ์เอานะเพราะผมพูดไปตั้งแต่เดือน เมษาแล้วนะฮะว่าเดี๋ยวเดือนมิถุนาก็มีการเปลี่ยนแปลงก็เป็นไปอย่างที่ผมบอกจริงๆนะครับผมคาดการณ์ว่าจะมีอีกประมาณยี่สิบกว่าคนนะครับ นะครับระดับใหญ่ๆเนี่ยอีกประมาณยี่สิบกว่าคน นะครับ เป็นเรื่องปกติครับ ทีเขาทีเราครับทีได้ดีไม่เห็นมาบ่นเลยครับนะครับ ผม ผมนี่ไม่เข้าการเมืองอะไรเลยนะ แต่พอการเมือง มีอำนาจเข้ามาผมโดนย้ายไปประจำเจเลทุกทีเลย <laughs> ผมก็คิดว่าดีเออไอ้เหี้ยมึงย้ายกูได้ก็ดีนะครับ ผมก็ได้พักผ่อนด้วยนะครับนี่เรื่องที่หนึ่งชี้แจงไปแล้วนะครับเรื่องเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ ใช้ข้าวหลามยิงโดนขาของคนร้ายต้องใช้คำว่าคนร้ายมาก่อเหตุนะครับ เรื่องที่สอง ผมรู้ ไอ้เรื่องนี้ สั่นสะเทือนวงการสงฆ์มากเลย โอ้โห แต่ผมไม่ว่าสีกาเก่นนะ อีดอกทองนี่ผมไม่ได้ว่ามันนะ ต้องว่าไอ้แก่ มึงเป็นพระระดับชั้นลาดชั้นเทพแล้ว มึงสอนคนมาให้เขากราบตีนมาไม่รู้เท่าไหร่แล้ว มึงไปโดนผู้หญิงหลอก ไม่ใช่ผู้หญิงหลอกหรอก เออมึงมันเหี้ย ไอ้ชั้นเทพหาอะไรนี่ ผมว่าไม่เข้าท่านะครับ เมื่อวานผมประสานกับ ทางผู้ใหญ่นะครับ ก็มีคนสงสัยว่าเอ๊ะเลขาโกภูมิสารปปปเนี่ยไปยุ่งเกี่ยวอะไรด้วยยุ่งเกี่ยวสิครับ เพราะว่าไอ้พระที่กระทำความผิดเนี่ย มันเป็นเจ้าวาด มันเป็นเจ้าวาดถือว่าเป็นเจ้าพนักงาน นะครับถ้ามันยักยอกเงินวัดยักยอกทรัพย์สินของวัดไปติดคุกติดตารางนะครับ และ เดี๋ยวมีสองเจ้าคณะจังหวัดเนี่ยยังไม่ยอมสึกนะครับ ผมก็เลยบอกน้องว่ามึงเอาหลักฐานเอาคลิปวิดีโอมา เอามาให้พี่เรวัชนี่เดี๋ยวกูเปิดเองไอ้พระเหี้ยอย่างนี้เอาไว้ได้ยังไง มึงจะเป็นเจ้าคณะจังหวัดส้นตีนอะไรอย่าไปสนใจ มึงรีบสึกซะเลยนะ รีบสึกคลิปวิดีโอนะ ผมดูแล้วไอ้เหี้ยกูจะอ้วก เป็นไงหลวงพี่แจ๋วไหมหลวงพี่แจ๋วไหมโอ้ และอีดอกทองดอกท้อนั่นมันก็ จัดบ้านมันเป็นโรงแรมเลยนะ สี่ทุ่มนัดอีกองค์หนึ่งมาพอพอห้าทุ่ม ไอ้องค์แรกหมดเวลาบอกกลับได้แล้วหลวงพี่กลับได้แล้ว ห่างไปครึ่งชั่วโมงอีกองค์หนึ่งเข้ามา วันหนึ่งมันล่อพระไปสามองค์อ่ะ อีสีกากอฟเนี่ยนะฮะโอ้โหอีห่ามึงตูดไวจริงๆเขาคิด ไอ้และไอ้พระเฮี้ยนี่ก็ไปเชื่อเขา ผมเห็นคลิปแล้วกูเอ้ย กูหมดศรัทธาพระเลยเฮี้ยจะไปเวียนหงเวียนเทียนไม่เวียนแล้วกู นอนอยู่กับบ้านดีกว่าเออพระเฮี้ยๆพวกนี้ มัน คือน้องเขา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมีไอ้เจ้าคณะจังหวัดอีกองค์หนึ่งเนี่ยไม่ยอมสึกนะฮะอีกองค์หนึ่งหนีไปแล้วอีกองค์ไม่ยอมสึกนะครับอีกองค์บอกกูยังไม่ผิดแค่กูวิดีโอคอลสไลด์หนอนเฉยๆเออไม่เป็นไรเดี๋ยวเอามาเปิดเดี๋ยวเอามาเปิดเพราะมีภาพไอ้เจ้าคณะจังหวัดองค์เนี้ยเนี่ย ดูซิว่าชาวบ้านเขาจะเอาหนังสติ๊กยิงหัวมึงไหม โอ้ไอ้พระเฮี้ย พระเฮี้ยเฮี้ยอย่างนี้มึงรีบสึกไปซะ มีอีกเป็นสามสิบสี่สิบรูปเลย ต้อง ไอ้ไอ้พวกกือๆนี่เดี๋ยวเอามานี่เอามานี่แล้วเอาไปช่องแปดด้วยแล้วเดี๋ยวจะเอาไอ้สีกาเกนเนี่ยไปออกรายการโหนกระแสด้วยมึงบรรยายให้หมดเลยไอ้สีกากอฟว่าใครลีลาอย่างไงใครห่วยยังไงใครหำเหี่ยวยังไงนะมึงมาบอกเลย บอกเลย ไอ้เหี้ยเอาผ้าเหลืองมาห่มตัว วางมาดเป็นชั้นเทพชั้นหาอะไรเนี่ยพวกเราอย่างนี้นะครับ เราตั้งสตินะความชั่วเฉพาะตัวบุคคลมันจะเป็นชั้นอะไรเนี่ยมันไม่ได้ดีกว่าพระองค์อื่นหรอก เวลามาทำบุญบ้านเราเราก็จะใส่ซองทำบุญเราก็ให้แม่นสิบบาทร้อยบาท มันมันมาว่าเราไม่ได้หรอก นะครับ ศาสนาเสื่อมเสียหมดขอด่าหน่อยเถอะไอ้พระเหี้ยๆพวกเนี้ย นะครับ ยังมีแปดไอ้เต่าเดี๋ยวมึงเอามาให้พี่เรวัตเลย นะ เอามาให้พี่เรวัตดูเลยนะครับไอ้โกเอามาเลย แล้วไม่ให้มันสึกเฉยๆนะ ต้องเอามันเข้าคุกด้วยนะเพราะไอ้แย้มเนี่ยไอ้เหี้ยแย้มเนี่ยเข้าไปตั้งทีมฟุตบอลรอแล้วในคุก ไอ้แย้มเนี่ย ไอ้มหาแย้มเนี่ย ไอ้แย้มไปเป็นกัปตันทีมรอแล้วนะฮะและระดับชั้นเทพทั้งนั้นเลยนะฮะชั้นเทพโอ้ย เออแม่นอย่างน้อยก็ตั้งทีมฟุตบอลในคุกได้แล้ว ศาสนาเสื่อมเพราะมึงเนี่ยขอญาตด่านะ ตอนสมัยปีห้าเจ็ดเนี่ยผมก็ สอนไปแล้วนะคือพระเนี่ยไม่ต้องมีเป็นพระคงพระครูไม่ต้องมีชั้นยศอะไรแล้วครับ ผมก็เคารพกราบไหว้และกราบตีนได้ แต่ไอ้ไอ้ไอ้ อ้าวอี TikTok ไปแล้วละเมิดด่าพระเข้าไปเอออ้าว
บอกไง ไปหมดแล้ว
ไปหมดแล้วดับหมดเลย TikTok ไปหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวไม่ด่าดีกว่าตบแม่ดีกว่าอีกนะครับเดี๋ยวมาบิณฑบาตมาเนี่ยนะ ลุงอะไรก็ไม่รู้เอาไอ้น้ำปลาร้าเนี่ยไปขว้างใส่ลูกฮุนเซนเนี่ยลุง ลุงทำดีมาก เอามาขว้างใส่ไอ้เจ้าคณะจังหวัดที่ไม่ยอมสึกนี่หน่อยได้ไหมเดี๋ยวผมจะบอกจังหวัดอะไร นะครับ จังหวัดเหนือนครสวรรค์ไปหน่อย นะครับ ไอ้ตัวพอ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 พิโลกหายไปแล้วครับนะฮะ พิษโลกหนีไปแล้ว โอ้ยเห็นแล้วท้อใจเลยไอ้ห่าเดี๋ยวนี้เห็น ปกติไปส่งหลานนี่ เจอผ้าเหลืองผมก็จะ แวะใส่บาตร ซื้อแกงถุงใส่บาตรใส่บาตรก็จะถามว่าที่วัดจำมีพระจำพรรษาอยู่กี่องค์ครับสิบองค์ผมก็ใส่สิบถุงเลยนะ นะครับ ตอนนี้มึงไม่ได้แดกกูเลยไอ้เหี้ยไปหาแดกเอาเองเถอะไปผัดมาม่ากินเอาเองเถอะ ไม่เอาแล้ว โอ้โหแล้ววัดดังๆทั้งนั้นเลย ไอ้เต่ากับไอ้โกมันว่าพี่ผมบาปหรือเปล่านะ ไปศึกพระชั้นผู้ใหญ่ไม่ใช่พระผู้ใหญ่เหรอไอ้เหี้ยพวกนี้หลอกแดกมานานแล้ว มันหลอกแดกชาวบ้านมานานแล้วให้ชาวบ้านไปกราบไปไหว้ มันพุทธพาณิชย์ วางมาด ผมไม่ด่าผู้หญิงนะ เพราะผู้หญิงอายุอ่อนกว่ามึงมึงแก่กว่าเขาเหมือนกับเด็ก มาหลอกผมอย่างเงี้ยมันจะมาหลอกได้ไงเราประสบการณ์มันมากกว่า มึงมันเหี้ยเองอะนะครับ ไอช่องดำมันเตือนแล้วนะครับว่าเมื่อกี้ไปด่าพระพุทธศาสนาหรืออย่างไงไม่รู้ไม่ใช่เฉพาะตัวบุคคลอย่างวัดไร่ขิงหลวงพ่อท่านก็ยังศักดิ์สิทธิ์ก็ไปทำบุญวัดปากน้ำก็ หลวงพ่อ หลวงพ่อสดวัดปากน้ำคนก็ไปกราบไหว้ นะครับหลวงพ่อโสธรนะครับ วัดพระพุทธฉายพระพุทธบาทอะไรอย่างเงี้ย มันไม่เกี่ยวครับแต่ว่าเหี้ยเข้า